คลิปนี้พาเพื่อนๆมาสุขกับการกินด้วยกันที่ร้าน Smith & Co สาขา Mercury Ville ชิดลม ร้านจัดตกแต่งดีเข้าไปแล้วรู้สึกอบอุ่นเลยค่ะ เมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฝรั่ง มีให้เลือกเยอะเลย วันนี้พี่โอมากับลูกสาว เราสั่งเมนู Truffle Mushroom Burger มากิน เป็นไฮไลท์ของที่ร้านเลยค่ะเมนูนี้ และใครที่ชอบกินเฟรนช์ฟรายสั่ง Sweet Potato Fries มากินมันหวานทอดอร่อยมากเลยค่ะ ผักกับมันฝรั่งเนี่ยสามารถสั่งเพิ่มในชุดได้ พนักงานก็ให้คำแนะนำและบริการดีมาก ส่วนที่เพื่อนๆเห็นเป็นขนมปังแล้วมีปูอยู่ด้านบนเนี่ยคือจิ้มเอาในเมนูนะคะ แล้วมาเหมือนรูปเลย ให้ปูมันแน่นมากค่ะ มีอีกหลายเมนูที่อยากกิน แต่วันนี้มากัน2คนสั่งแค่นี้ก็อิ่มจุกๆ อร่อยมากๆ แล้วราคาก็ดีงามนะคะ ไม่แพงจนเกินไป รู้สึกคุ้มค่ากับอาหารที่เรากิน ร้านสะอาดด้วยค่ะ สุขกับการกินที่ร้าน Smith & Co สวัสดีค่ะ